ข่าวสัญจร เย้
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ช่วง
ข่าวสัญจร
วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปดูงานอะไรกัน เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เปิดตัวไปอย่างยิ่งใหญ่กับ The Gate อาณาจักรของเล่นของนักสะสม เมื่อคุณพงศธรธรรมวัฒนะ เจ้าพ่อ designer toy ผู้จัดงาน Thailand Toy Expo และกรรมการบริหารบริษัท Playhouse จำกัด ร่วมกันจัดงานเปิดตัวร้าน The Gate อาณาจักรของเล่นของสะสม ที่รวบรวมสุดยอดไอเทม ตัว character ระดับโลกอย่าง figure ตัวการ์ตูนญี่ปุ่น เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จากมาเวล ดิสนีย์ Star Wars และอีกมากมายที่หาได้ยาก มาให้คนไทยได้ตื่นตาตื่นใจ และจับจองกันเป็นครั้งแรก โดยในงานนี้มีเหล่าคนดัง คนรักของเล่น มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง แถมยังมีขบวนพาเหรดสุดอลังการให้ได้ชมกันอีกด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมจี๊บนะครับ ผู้บริหาร The Gate นะครับ จริงๆ The Gate เป็นโปรเจกต์ที่ทางผมอยากแบ่งปันให้กับคนที่รักของเล่น รักการ์ตูน Marvel รักการ์ตูนดิสนีย์รักการ์ตูน ดี ซี แล้วก็การ์ตูนอนิเมะให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัสนะครับ แล้วก็มันก็เป็นช็อปแรกที่เรารวบรวมของเจ๋งๆ ที่คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงและน้องๆทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาร่วมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง The Gate คือประตูสู่จินตนาการเติมเต็มความฝันของทุกคนครับ แล้วก็เป็นประตูสู่งาน Thailand Toy Expo ด้วยที่สำคัญครับ เป็นงานที่ใหญ่ที่เราตั้งใจจัดมากด้วยครับ ก็ไงฝากงาน Thailand Toy Expo ด้วยครับ มีขึ้นวันที่ สามสิบ เมษายนถึง สาม พฤษภาครับ เป็นงานที่เรารวบรวมของเล่นของสะสมที่เจ๋งที่สุดในโลก แล้วก็เปิดตัวของเล่นใหม่ๆ ที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนในโลกเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มาครับ และที่สำคัญงานนี้เข้าฟรีครับ มาดูกันได้ครับที่ Central World ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแพรแพรพันธรรมวัฒนะนะคะ ก็คือคอนเซปต์ของ The Gate ของร้าน The Gate เกิดขึ้นจากเอ่อเนื่องจากเรามีพี่สาวแล้วก็คือร้าน Playhouse ซึ่งเป็นร้านแหล่งรวมดิสนีย์สาขาแรกของเมืองไทย Playhouse เนี่ยจะมีเด็กผู้หญิง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เด็กผู้ชาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่คราวเนี้ยเด็กผู้ชายก็ถามว่าเอ้ยทำไมไม่มีของของเขาเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องสร้างน้องร้านน้องชายแล้วแหละแพรก็เลยคิดเป็นคอนเซปต์ของ The Gate ขึ้นมาก็เป็นแหล่งรวมคาแรคเตอร์เด็กผู้ชาย ซึ่งในร้านเราก็จะมีทั้งดิสนีย์ยังมีเหมือนเดิม แต่ก็จะเปลี่ยนจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แทน แล้วเราก็จะมี Marvel มี Star Wars มี ดี ซี แล้วก็จะมี Japan Anime ด้วยค่ะ จะเรียกว่า The Gate เนี่ยตอบโจทย์ของคนรักคาแรคเตอร์ทุกแบบทุกสไตล์เลยก็ว่าได้ สำหรับงาน Thailand Toy Expo ปีนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษเป็นมากเลยก็คือเราจะมีแบรนด์ ทรี เอ กับ ทรี Zero ซึ่งเป็นแบรนด์ของเล่นของสะสมชั้นนำของโลก และจะเป็นการเปิดตัวยิ่งใหญ่ครั้งแรกใน Toy Expo นี้ ซึ่งทางแพรกับเขาจับมือกันร่วมกันทำแล้วก็เป็นระดับโลกค่ะ ไม่ใช่แค่อยู่ในเมืองไทยแน่ ๆ เลยก็เลย ถ้ายังไงขออุบโปรเจกต์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะรอแถลงข่าวพร้อมกันทีเดียวนะคะ แต่ว่าพูดชื่อไปทุกคนรู้จักแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ขอขอบคุณงานดีๆแบบนี้มากๆเลยนะคะ ที่ให้เราสัญจรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน และช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงสำหรับเด็กที่อยากรู้อยากเห็น ช่วง อยากรู้อยากเห็น วันนี้นะคะมีคำถามมาจากน้องหมั่นโถที่ถามมาว่า หมั่นโถอยากรู้ว่ากระดาษสาทำมาจากอะไรอื
โอ้ น่าคิดเหมือนกันนะครับ
มน่ารู้มากๆเลยค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยไหม
ไปดูกันเลยครับ
โอเค อยากรู้อยากเห็น
กระดาษที่เราใช้ทำสมุดหนังสือนั้น มีวัสดุหลักก็คือเยื่อที่ได้จากต้นไม้ ชนิดของเนื้อไม้ที่ใช้ และวิธีการผลิตจะทำให้ได้กระดาษที่แตกต่างกันออกไป กระดาษสาเป็นกระดาษพื้นเมืองของภาคเหนือที่ใช้ขั้นตอนการผลิตแบบง่ายๆทำให้ได้กระดาษที่เนื้อค่อนข้างหยาบ กระดาษสาทำมาจากเปลือกของต้นสาหรือต้นกระสาซึ่งเป็นต้นปอชนิดหนึ่ง เปลือกที่ลอกจากต้นสาจะถูกนำไปแช่น้ำทำให้อ่อนตัว จากนั้นก็นำไปใส่ภาชนะต้มใส่น้ำด่างจากขี้เถ้าเพื่อให้เปลือกเปื่อย และจากนั้นก็นำเปลือกมาทุบให้กลายเป็นเยื่อเละๆ เยื่อนี้จะถูกนำไปใส่สารฟอกสีให้มีสีขาวขึ้น ขั้นตอนต่อไปเยื่อจะถูกนำมาใส่ในอ่างน้ำคนให้เยื่อลอยตัวและกระจายทั่วกัน แล้วนำแม่พิมพ์ที่เป็นตะแกรงไนล่อนหรือตะแกรงผ้ามาช้อนเยื่อขึ้นเกลี่ยให้สม่ำเสมอ แล้วนำแม่พิมพ์ไปตากแดด หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง เยื่อกระดาษสาจะแห้งติดกันเป็นแผ่น เราก็สามารถลอกกระดาษออกมาใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนี้นะครับน้องหมันโถก็ได้ทราบคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับกิจกรรมดีๆของพวกเราสองคนครับ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับยังมีข้อสงสัยอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถถามเรามาได้เลยครับที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกล ครับ และถ้าคำถามของน้องๆคนไหนนะครับที่พวกเรานำมาหาคำตอบแล้วก็โดนใจพวกเรามากๆเนี่ยเราก็จะนำมาหาคำตอบแบบนี้เลยครับ
อืม
แล้วก็ได้หนังสือดีๆกลับไปอ่านที่บ้านเลยคร
ใช่แล้วค่ะ
ับ
และช่วงหน้าช่วงเปิดโลกรอบเราอยู่ เจอกันค่ะ
เจอกันครับ